เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนะครับเราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับวันนี้เราอยู่กับโลกของเรานะครับก็เพราะว่า มีน้องคนหนึงขอมานะครับว่าจะให้ทำน้ำท่วมโลกนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในวันนี้เลยดีกว่านะครับความบ้านะครับที่รับเลือกในวันนี้นะครับจากคุณอุ้งอุ่งน่ารักนะครับบอกว่าลองเอาโลกจมน้ำหน่อยครับแฮชแท็กมันบ้ามากนะครับโลกจมน้ำง่ายมากก็น่าจะหมายถึงน้ำท่วมโลกนะครับมันมีวิธีอยู่หลายวิธีมากๆในการทำน้ำท่วมโลกซึ่งผมก็เคยทำไปแล้วอยู่บ่อยๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาลองทำหลายๆวิธีดูนะครับอย่างแรกเลยที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็น้ำท่วมโลกก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำสมมติว่าอยู่ดีๆโลกของเรานะครับมีเปอร์เซ็นต์น้ำเยอะนะครับสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้น้ำก็ท่วมโลกแล้วเห็นไหมโลกเราจะใหญ่ขึ้นเนื่องจากมีเปอร์เซ็นต์ของน้ำเยอะนะครับนี่โลกเราจมน้ำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองด้วยวิธีอื่นล่ะครับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่การเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำอ่ะ เอาเป็นแบบว่าอ่าอยากยกตัวอย่างเช่นก็ถ้าเกิดแบบอ่าโลกร้อนเกินไปแล้วน้ำแข็งละลายน้ำก็จะท่วมโลกอะไรแบบนี้เคยได้ยินกันใช่ไหม ก็เราก็ลองเพิ่มองศามันฮะ เป็นสักร้อยองศาน้ำแข็งละลายแน่นอน หนึ่ง สอง สาม อ่ะตอนนี้น้ำแข็งละลายแล้วนะครับแต่ตัวเกมมันไม่ได้วิเคราะห์มาให้มันน้ำท่วมโลกเราต้องทำเองนะครับโดยการเพิ่มตัวนี้ทีละนิด น้ำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา จะสังเกตได้เลยว่าประเทศไทยหายไปแล้วนะครับตรงนี้ หายไปแล้วนะครับเนื่องจากโดนน้ำท่วมมาแล้วครับจะหายไปประเทศแรกๆของโลกเลยนะครับ น้ำท่วมโลกก็น้ำแข็งละลายนะครับแบบนี้ นี่คืออีกวิธีหนึ่งที่น้ำมันจะท่วมโลกได้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดเราอีกวิธีนึงสมมติว่าอ่าโลกเราไม่ได้ร้อนขึ้นนะครับ อ่าก็มีวิธีก็คืออยู่ดีๆมีอุกกาบาตพุ่งชนโลก ยกตัวอย่างเช่น สมมติเอาดาวพุธเลยชนโลก ตรงกลางมหาสมุทรตุ้มเข้ามา ก็จะเกิดคลื่นน้ำใช่ไหมเหมือนแบบสึนามิอะไรแบบนี้นะครับไปทั่วโลกแบบนี้สีแดงนี่สมมติว่ามันเป็นน้ำแล้วกัน แต่ว่าในส่วนนี้ มันจะเป็นการน้ำท่วมโลกแบบชั่วคราวนะครับ พอสุดท้ายทุกอย่างมันอันนี้ลงเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นสู้เหมือนเดิมแล้วแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอุกกาบาตไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่าดาวพุธอันนี้เป็นแค่การสาธิตเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วมันก็มีอีกหลายวิธีมากๆนะครับที่มันจะทำให้น้ำท่วมโลกได้นะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันมีวิธีไหนอีกสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะได้มาลองทำกันนะตอนนี้วิธีที่มันจะน้ำท่วมโลกได้ก็คิดออกประมาณนี้นะครับใครคิดอะไรออกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แท็กมันบ้ามากด้วยนะครับและใครอยากให้ทำอะไรก็เหมือนเดิมให้แท็กมันมากๆนะครับและอันไหนน่าสนใจจะได้เอามาทำสัปดาห์หน้าต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ